มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี สอง ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel Fanpage ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมบ๊อบบี้ Channel จะพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบ-สองพันยี่สิบเอ็ด ประจำนัดที่ สิบ คู่แรกคริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลพ่ายให้กับนิวคาสเซิลไป ศูนย์สอง คู่ที่สองไบรตันเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลวันนี้เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง คู่สามแมนซิตี้เปิดบ้านพบกับเบอร์ลี่เวลาสี่ทุ่มตรง คู่สี่เอเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับลีดเวลา คืนนี้เที่ยงคืนครึ่ง คู่ที่ห้าเวสต์บรอมเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เวลาคืนนี้ตีสามคู่ที่หกเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับแมนยูเวลาพรุ่งนี้วันอาทิตย์เวลาสามทุ่มตรง คู่ที่เจ็ดเชลซีเปิดบ้านพบกับสเปอร์ วันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มครึ่งคู่ที่แปดอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมป์ตัน คืนวันอาทิตย์เวลาตีสองสิบห้านาที คู่ที่เก้าเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับฟูลแลมคืนวันจันทร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งคู่ที่สิบเวสต์แฮมเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าคืนวันจันทร์เวลาตีสามนะครับ มาอัปเดตผลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดประจำนัดที่สิบกันครับ อันดับที่หนึ่งสเปอร์แข่งเก้านัดชนะหกเสมอสองแพ้หนึ่ง ยี่สิบแต้มอันดับสองลิเวอร์พูลแข่งเก้าชนะหกเสมอสองแพ้หนึ่ง ยี่สิบแต้มอันดับสามเชลซีแข่งเก้าชนะห้าเสมอสามแพ้หนึ่ง สิบแปดแต้มอันดับสี่เลสเตอร์แข่งเก้าชนะหกแพ้สาม สิบแปดแต้ม อันดับห้า เซาท์แฮมป์ตันแข่งเก้าชนะห้าเสมอสองแพ้สอง สิบเจ็ดแต้มอันดับหกเอเวอร์ตันแข่งเก้าชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สาม สิบหกแต้ม อันดับเจ็ดแอสตันวิลล่าแข่งแปดชนะห้าแพ้สาม สิบห้าแต้มอันดับแปดเวสต์แฮมแข่งเก้าชนะสี่เสมอสองแพ้สาม สิบสี่แต้มอันดับเก้าวูฟแฮมวูฟแฮมตัน แข่งเก้าชนะสี่เสมอสองแพ้สาม สิบสี่แต้มอันดับสิบนิวคาสเซิลแข่งสิบชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ สิบสี่แต้มครับ อันดับสิบเอ็ดแมนยูแข่งแปดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สาม สิบสามแต้มอันดับสิบสองอาร์เซนอลแข่งเก้าชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สี่ สิบสามแต้มอันดับสิบสามคริสตัลพาเลซแข่งสิบชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ห้า สิบสามแต้มอันดับสิบสี่แมนซิตี้แข่งแปดชนะสามเสมอสามแพ้สอง สิบสองแต้มอันดับสิบห้าลีดยูไนเต็ดแข่งเก้าชนะสามเสมอสองแพ้สี่ สิบเอ็ดแต้มอันดับสิบหกไบรตันแข่งเก้าชนะสองเสมอสามแพ้สี่ เก้าแต้ม อันดับ สิบเจ็ด เบอร์ลี่แข่ง แปด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ ห้า ห้า แต้ม อันดับ สิบแปด ฟูแล่มแข่ง เก้า ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด สี่ แต้ม อันดับ สิบเก้า เวสต์บอม แข่ง เก้า เสมอ สาม แพ้ หก สาม แต้ม อันดับ ยี่สิบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แข่ง เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด หนึ่ง แต้มครับ